สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังเจ้าต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้นะเจ้าก็เป็นรายการที่ท่านผู้ฟังสามารถที่จะติดตามมาฟังรายการตรงนี้ได้เจ้าสัปดาห์นี้จะไม่ตามนะเจ้ารัวสุดาดูงามครับทำหน้าที่ดำเนินรายการอยู่เป็นเพื่อนป้อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังช่วงนี้เนี่ยเราไปทักทายช่วงของรายการตัวแต่กันก่อนนะเจ้าก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านผู้ว่าชูชาติกีฬาแปงสวัสดีเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
สวัสดีครับคุณสุดาสาวไม่ต่ำท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพะเยาทุกท่านนะครับ
เจ้าอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วท่านผู้ว่าเนาะ
ครับ
คาดว่าจะหนาวหนักก็เจ้านี่
ก็เริ่มหนาวมาพ่องแล้วแต่ว่าจะหนาวนักน้อยคงต้องติดตามกันต่อไปเนาะ
<laughs> เจ้า
ครับ
เอ่อสัปดาห์นี้สายไปตามขอเริ่มกันที่เรื่องแรกนะเจ้านั่นก็คือเรื่องของการจัดงานวันเกษตรถิ่นกว้านพะเยาครั้งที่หนึ่งประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดพะเยานะครับได้ร่วมกับทางมหาวิทยาลัยพะเยาหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคเอกชนได้ปรึกษาหรือก็เห็นพ้องต้องกันที่จะกำหนดให้มีการจัดงานที่ใช้ชื่อว่างานวันเกษตรถิ่นกวานพะเยาครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เจ้า
ซึ่งจะจัดขึ้นสามวันด้วยกันนะครับระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมถึงวันที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับสถานที่ณโรงเรียนอนุบาลเมืองพะเยาบ้านทกวากตำบลแม่กาอำเภอเมืองพะเยาโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ในด้านการเกษตรตลอดจนเพื่อเผยแพร่ผลงานทางวิชาการผลงานวิจัยต่างๆนะครับและถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีทางการเกษตรของบรรดานักวิชาการทั้งภาครัฐและเอกชน
ค่ะ
รวมทั้งจัดให้มีการแสดงและจำหน่ายสินค้าต่างๆในด้านการเกษตรนะครับทั้งผลผลิตในเรื่องพืชผักปลอดสารพิษและพวกสินค้าโอท็อปนะครับก็มีการนำแสดงผลงานต่างๆที่จะเป็นประโยชน์นะครับแก่อาชีพของพี่น้องเกษตรกร
เจ้า ค่ะ ค่ะ
ทั้งในเรื่องเกี่ยวกับดินเรื่องเกี่ยวกับน้ำเรื่องเกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับสัตว์ทุกเรื่องนะครับก็จะมีการนำแสดงนำเสนอนะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นการสร้างบรรยากาศให้เกิดการสร้างการกระตุ้นการตื่นตัวการขยายตัวของธุรกิจเกษตรรวมทั้งกระตุ้นให้บรรดาเยาวชนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดพะเยาเฮาซึ่งมีทั้งวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีพะเยามีทั้งนักนิสิตมหาลัยพะเยาที่เปิดคณะเกษตรศาสตร์และด้านทรัพยากรธรรมชาติอยู่เนี่ยก็จะได้มาร่วมในการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องงานในครั้งนี้รวมทั้งเราเฮาได้ให้ความสำคัญกับบรรดาพี่น้องชาวพะเยาเฮารวมทั้งจังหวัดใกล้เคียงก็ดี
ค่ะ เจ้า ค่ะ
ในเรื่องความสำคัญของอาชีพเกษตรกรในฐานะที่เป็นผู้ผลิตอาหาร
เจ้า ค่ะ
และก็เป็นครัวของโลกนะครับรวมทั้งเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในโอกาสที่ทางมหาลัยพะเยาได้ก่อตั้งมาจะครบสี่ปีนะครับอันนี้ก็มีวัตถุประสงค์หลายๆอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยเราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการในการเตรียมงานกันนะครับ
โอ้ ค่ะ
ที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาที่ผ่านมานะครับวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคม
ค่ะ
เพื่อที่จะได้มอบหมายภารกิจหน้าที่นะครับแล้วก็ได้มีการเตรียมงานกันซึ่งการจัดงานครั้งนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่ายนะฮะทั้งภาคราชการทั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นภาคเอกชนในส่วนของจังหวัดพะเยาก็ได้จัดสรรงบประมาณยุทธศาสตร์พัฒนาจังหวัดส่วนหนึ่งนะฮะเพื่อดำเนินงานตามโครงการองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา
โอ้ ค่ะ
โดยนะครับทางบริษัทในเครือ ซี พี กองทุนสนับสนุนการวิจัยแห่งชาติ
อืม
หรือวช
เจ้า
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับของพะเยาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พี่น้องชาวพะเยานะครับจะได้ไปแอวชมงานแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ
อืมเจ้า เจ้า
จะมีหลายๆอย่างนะครับเรื่องกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการพระราชดำริโครงการหลวง นะครับงานวิจัยต่างๆการเผยแพร่ถ่ายทอดองค์ความรู้เทคโนโลยีการเกษตรสมัยใหม่นะฮะที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวบ้านเกษตรกรทั้งหลายนะครับเพื่อส่งเสริมอาชีพเกษตรกรนะครับแล้วก็กระตุ้นความตื่นตัวอย่างที่ว่าเนี่ยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เพื่อประชาสัมพันธ์การเตรียมความพร้อมด้านการเกษตร
เจ้า อืม ค่ะ เจ้า
เพื่อรองรับการเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับหลังจากสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่จะต้องการให้
ค่ะ
หน่วยงานต่างๆนะฮะได้เอาใจใส่ชีวิตความเป็นอยู่พี่น้องประชาชนคนในพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็จะมีหลายอย่างนะฮะทั้งนิทรรศการแสดงความรู้ผลงานวิจัยอย่างที่ว่านะการแสดงของฟาร์ม
เจ้า ค่ะ
ที่เหมาะสมการสาธิตไร่นาสวนผสมรวมทั้งในเรื่องการสาธิตการ จัด ฟาร์มเลี้ยงโคเนื้อโคขุน
อืม
ที่ที่เราได้อู้กันไปหลายครั้งนะครับ
เจ้าเจ้า
การจัดประกวดผลงานด้านการเกษตรการประกวดภาพวาดระบายสีวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงของบรรดานักเรียนการประกวดโคเนื้อ
เจ้า
นะประเภทลูกผสมชาโคชาโลเล่
อืม
ลูกผสมบราหมันอย่างเงี้ยใครที่สนใจเรื่องงัวเลี้ยงเนี่ยอยากจะเลี้ยงโคขุนก็เพื่อนก็ไปพอ
ค่ะค่ะ อ๋อเจ้าเจ้า
นะครับ รวมทั้งประกวดไก่พื้นเมืองด้วย
ค่ะ
แล้วก็หันว่าจะให้มีการ คัดเลือกสายพันธุ์มีการประลองดูสายพันธุ์ไก่ต่างๆโดย
เจ้าเจ้า
แข่งขันตอบปัญหาด้านการเกษตรของนักเรียนนักศึกษาสาธิตการแปรรูปอาหาร
ค่ะ
นะครับการเสวนาการจำหน่ายผลผลิตอย่างที่ว่านะครับรวมทั้งของส่วนราชการต่างๆนะครับ
เจ้า
ก็มีหลายหน่วยงานที่ร่วมกันอย่างจังหวัดพะเยาของคณะเกษตรทรัพยากรธรรมชาติมหาวิทยาลัยพะเยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรโดยมีหน่วยงานร่วมสนับสนุนตั้งแต่มูลนิธิโครงการหลวง
โอ้หนักเลยเจ้า
นะครับ สวทชภาคเหนือหรือว่าสนับสนุนกองทุน
เจ้า
สนับสนุนการวิจัยแห่งชาติเนี่ย
อืม
ทางธกสทางกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองและโดยเฉพาะเทศบาลตำบลแม่กา
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของพื้นที่แล้วก็ทางผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโทกวากนะครับที่ตำบลแม่กาเพิ่งก็ได้ร่วมมืออย่างดีมาประชุมปรึกษาหารือกันก็เต็มใจยินดีอยากจะให้ได้ไปจัดกันแล้วก็เขาก็ได้เตรียมการต่างๆให้การจัดครั้งนี้ได้เป็นด้วยความเรียบร้อยและเกิดประโยชน์อย่างเต็มที่ทั้งสามวันเนี่ยนะครับเราก็ได้ฝากไว้ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ต้องบอกกล่าวให้พี่น้องเกษตรกรต่างๆนะครับในทุกอำเภอของจังหวัดพะเยาควรจะได้ไปแอวไปดูกัน
เจ้า ค่ะ ค่ะ
นะครับรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาที่เรียนทางด้านเกษตรจะได้ไปเรียนรู้นอกห้องเรียนเพิ่มเติมเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะครับในห้องเรียน
อืม อืมค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ฝากไว้นะครับประชาสัมพันธ์กันไว้เนาะวันที่สามสิบเอ็ดตุลาถึงสองพฤศจิกาไปแอวงานกันวันเกษตรถิ่นกวานพะเยาแต่เดิมเนี่ยทางคณะกรรมการได้ตั้งชื่อว่าจะจัดงานวันเกษตรถิ่นฟ้านี่นะฮะ
ค่ะ อ๋อเจ้าเจ้า
คำว่าถิ่นฟ้ามันเป็นของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนสองทั้งพะเยาเชียงรายแพร่น่าน
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่าคราวนี้อยากจะให้เน้นเฉพาะในเรื่องของจังหวัดพะเยาเฮา
อ๋อมาที่นี่เลยเจ้า
เพราะว่าจังหวัดพะเยาเฮามีวิสัยทัศน์การพัฒนาจังหวัดที่เฮาเน้นในเรื่องของการเป็นแหล่งผลิตเกษตรปลอดภัยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเกษตรนี่ก็ตรงเป้าหมาย
เกษตรปลอดภัยเจ้า อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เมื่อวันก่อนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ไปแถลงข่าวเรื่องนี้กันที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีพะเยา
ค่ะ ที่ อ๋อเจ้าเป็นไดเจ้าท่าน
นะครับที่ ตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองนะครับก็ได้รับการต้อนรับอำนวยความสะดวก
เจ้า อืม
จากท่านผู้อำนวยการอาจารย์รัฐพงษ์วรรณสอนนะฮะพร้อมกับคณะผู้บริหารครูอาจารย์น้องๆนักศึกษาได้มาจัดการจัดนิทรรศการจัดการแสดงบรรยากาศของของงาน
ค่ะ อืม ค่ะ
แถลงผลแถลงข่าวแล้วก็รวมทั้งเป็นกิจกรรมกาแฟยามเช้าของส่วนราชการหน่วยงานต่างๆของจังหวัดพะเยาประจำเดือนตุลาคมด้วยนะครับซึ่งบริเวณสถานที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีพะเยานั้นก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่เหมาะสมที่จะได้จัดกิจกรรมต่างๆในเรื่องที่เกี่ยวกับการเกษตร
แถลงข่าวเจ้า อ๋อ เจ้า อืม เจ้า
นะครับก็คิดว่าในโอกาสต่อไปคงจะได้ไปใช้บริการตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกันทั้งสิ้นเพราะว่าจังหวัดพะเยาเราเนี่ยถือว่าเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำแหล่งเพาะปลูกพืชเศรษฐกิจต่างๆที่หล่อเลี้ยงผู้คนคนพะเยาเลี้ยงภาคเหนือเลี้ยงประเทศไทยเรา
อืมอืม ค่ะ อืม
นะครับเพราะนั้นในเรื่องการเกษตรเราจะมองข้ามไปบ่ได้
ค่ะ
อย่างที่จะส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรได้รับความรู้นะครับแล้วก็ได้รับประโยชน์เราก็จะพยายาม ร่วมมือกันจัดขึ้นครับ
ค่ะนี่ก็คืองานวันเกษตรถิ่นกวานพะเยาที่ท่านผู้ว่าบอกจัดสามสิบเอ็ดตุลาคมจนถึงสองพฤศจิกายนที่สนามโรงเรียนอนุบาล
เมืองพะเยาบ้านโทกหวาก
เมืองพะเยา ตำบลแม่กาเนาะท่านเนาะ
ตำบลแม่กาอำเภอเมืองเลยเทศบาลตำบลแม่กาไปทางมอพะเยาหน่อยหนึ่งครับ
อ๋อค่ะแต่ได้ก็เจิญจวนนะเจ้า
ครับ
เจ้าเรื่องของวันเกษตรเจ้าท่านผู้ว่าเจ้ามาที่โครงการที่น่าสนใจโครงการหนึ่งนั่นก็คือโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีความสุขเจ้าท่านผู้ว่าเจ้า
ครับโครงการนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงมหาดไทยนะฮะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติโครงการ คือทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยได้ดำเนินการอันเนื่องมาจากสถานการณ์บ่ว่าจะเป็นอุทกภัยในหน้าฝนภัยแล้งในฤดูแล้งในหลายพื้นที่ทั่วประเทศสาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็เกิดจากการตื้นเขินของแม่น้ำลำคลองตลอดจนแหล่งน้ำสาธารณะต่างๆซึ่งมักจะป้าว่ามีการแพร่ระบาดขยายตัวของผักตบชวารวมทั้งวัชพืชต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาในเรื่องน้ำบดบังทัศนียภาพแหล่งน้ำซึ่งนายกรัฐมนตรีได้สั่งการเป็นเชิงนโยบายคือมีการแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวในภาพรวมคือได้ครอบคลุมในทุกมิติทั้งในเรื่องการบริหารจัดการน้ำการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำที่เป็นอุปสรรคสำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวกระทรวงมหาดไทยก็ได้จัดทำโครงการที่ชื่อว่าโครงการคลองสวย
อ๋อ
น้ำใสคนไทยมีความสุขนี่นะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการปรับปรุงสภาพแม่น้ำลำคลองแหล่งน้ำทั่วประเทศให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
ค่ะ
ให้การสัญจรทางน้ำสามารถใช้งานได้ทุกเส้นทางบ่มีอุปสรรคจากการตื้นเขินหรือสิ่งกีดขวางต่างๆแล้วก็ให้เกิดการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในการร่วมกันอนุรักษ์บำรุงรักษาใช้ประโยชน์ปลูกจิตสำนึกในการรักษาแหล่งน้ำอย่างยั่งยืนรวมทั้งให้เกิดการระดมทรัพยากรศักยภาพของทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยมาดำเนินการร่วมกันปรับปรุงแหล่งน้ำสาธารณะให้คนไทยทุกพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนแล้วก็มีความสุขซึ่ง
อือฮึ
พื้นที่เป้าหมายคราวที่แล้วได้เล่าไปฟังครั้งหนึ่งแล้วมั้ง
ของของท่าน
ครับที่ว่ามีระยะที่หนึ่งที่เพิ่นเน้นหนักที่จะต้องทำทันทีเนี่ยคือลุ่มน้ำเจ้าพระยาท่าจีนแม่กลองป่าสักบางปะกงบึงบรเพชรและกวานพะเยา
ทีนี้ อืมท่านผู้ว่าบ่เคยเล่ายังยังเลยเจ้ายังเลยเจ้า
ยังยังยังไม่ได้เล่าฟังเนาะ ครับ ท่านกวานพะเยาเราก็เป็นหนึ่งในเจ็ดพื้นที่เป้าหมายของประเทศ
อ๋อ
นะครับที่ต้องดำเนินการนะครับซึ่งจริงๆแล้วจังหวัดพะเยาเราก็ทำอยู่ตลอดนะครับ
อ๋อเจ้า
มีการดูแลเรื่องการกำจัดผักตบชวาเอาไปทำปุ๋ยทำอย่างนะครับดูแลกันตลอดทุกหน่วยก็ร่วมมือกันอย่างดีอันนี้เขาก็ได้มีการประชุมนะครับคณะกรรมการระดับจังหวัดไปเมื่อวันวันจันทร์ที่ผ่านมานะฮะวันจันทร์ที่สิบสามนะครับก็ได้อู้ได้จาได้มอบหมายภารกิจกันไปว่าจากนี้ไปในเรื่อง
ค่ะ อืมค่ะค่ะ เจ้า
คลองสวยน้ำใสนั้นนอกจากกวานพะเยาแล้ว
ค่ะ
ทุกพื้นที่ทุกอำเภอก็คงจะต้องช่วยกันสำรวจตรวจสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำลำคลองลำห้วยหนองบึงอย่างต่างที่ที่เป็นแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยจะต้องดูแลถ้าว่ามันตื้นเขินหรือว่ามันมี
อ๋อ เจ้า ค่ะ
จำพวกวัชพืช
ค่ะ
พวกผักตบชวาพวกอย่างต่างๆที่มันเป็นประโยชน์ต้องช่วยกันเพี้ยวช่วยกันเอาออกเพื่อบ่ให้มันเกิดกีดขวางทางน้ำบ่ให้เกิดการตื้นเขิน
อืม เจ้า ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เราก็ทำอยู่นะฮะโดยเฉพาะกวานพะเยาเนี่ยเราก็ดูแลกันอย่างเต็มที่นะฮะได้ก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีครับ
อืม เจ้าเจ้า อ๋ออันนี้ต้องจริงๆเนี่ยหน้าแล้งก็เข้าท่าเลยเนาะท่านผู้ว่าเนาะไอ้ตีอันเอาอะหยังที่มันขึ้นมาจากลำน้ำลำคลองสายต่างๆนะเจ้าก็เอ่ออันนี้ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะท่านผู้ว่านะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับ
นะจากเรื่องของโครงการคลองสวยน้ำใสคนไทยมีความสุขนะเจ้าแล้วก็กวานพะเยาเป็นหนึ่งในโปรเจกต์คันเนี่ย
เพื่อนำนโยบายไปสู่การปฏิบัตินั่นก็เมื่อวันอังคารที่สิบสี่
ค่ะ
ถัดมาหลังจากที่ประชุมกันเสร็จเนี่ยเราก็ได้มีกิจกรรม โครงการคลองสวยน้ำใสเพื่อแก้ไขปัญหาผักตบชวาและโครงการคืนความสุขให้ชาวนาเปลี่ยนผักตบชวาเป็นปุ๋ยอินทรีย์
อ๋อ
จัดกันที่บริเวณพื้นที่ศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยานะหิมความด้านด้านด้านทิศ
เจ้าติมอ๋อค่ะค่ะ ที่มีบัวลอยนักๆนะคะท่านอืม
ทิศใต้นะครับ อันนี้ก็ได้ รับเกียรติได้รับความสนใจและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ
เจ้า
ส่วนราชการของจังหวัดทั้งจังหวัดทหารบกพะเยาทั้งกรมทหารราบที่สิบเจ็ด
ค่ะ
ทั้งผู้กำกับตชดสามสิบสองทั้งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดส่วนราชการทุกส่วนนะไปร่วมกันนะฮะทั้งอบจเทศบาลนะอบตข้างเคียงกำนันพี่บ้านพี่น้องประชาชนนะครับก็ได้ไปไปร่วมกันเปิดกิจกรรมโดยการที่เรานำผักตบชวาในกว้านพะเยาที่หลายๆฝ่ายได้ร่วมกันนำขึ้นมาจากกว้านนะทั้งเรือ
ค่ะ ค่ะ
กำจัดผักตบชวาของกรมโยธาธิการ
ค่ะ
ทางเมืองของกรมประมงของศูนย์วิจัยประมงแล้วของอบจพะเยาของเทศบาลพะเยา
อืมอืม อืม อือฮึ
ของอสจังหวัดพะเยานะครับหลายๆฝ่ายที่เราเอาเอาเอาขึ้นมาเอามากองกันไว้ที่บริเวณพื้นที่ของศูนย์พัฒนาศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยาฝั่งตะวันตกเนาะ
เจ้า ค่ะค่ะตีออกกำลังเจ้า
ฮะ ครับที่ออกกำลังตรงนั้นนะฮะเอาขึ้นมากองไว้แล้วก็เขาก็ได้นัดหมายระดมกำลังกันนะครับ
ค่ะจำได้ อ๋อ
ยานพาหนะรถบรรทุกจากหน่วยงานต่างๆทั้งทหารทั้งเทศบาลอบจทั้งกรมทางทั้งหลายๆหน่วยนะฮะ
ค่ะ อืม เจ้าเจ้า
อบตเทศบาล มาแผ่วพุ่นห้วยลานทั้งดอกคำใต้อย่างก็มาช่วยกันนะครับแล้วก็
โอ้
มีรถอีแตนของพี่น้องชาวบ้าน
อืม
เกษตรกรก็ได้มาร่วมกิจกรรมหลายสิบกันทีเดียวฮะยาวเหยียดนะฮะรถทหารตัวอย่างตัวก็ช่วยกันเอาขึ้นไปแล้วก็เขาก็ได้มีกิจกรรมเปิดการรณรงค์หรือคิกคิกออฟใช่ครับ
ค่ะ อืม เหมือนควิก เจ้าควิกออฟ
เมื่อวันอังคารที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับก็เป็นภาพที่น่าประทับใจ
ค่ะ อืม
ถึงความร่วมไม้ร่วมมือกันที่ทุกฝ่ายหันความสำคัญที่จะช่วยกันดูแลกว้านพะเยาให้งดงามแล้วก็ช่วยเอาอันผักตบชวาเอาไปส่งห้องปุ๋ยอินทรีย์
เจ้า ปุ๋ยโอ้ค่ะค่ะจำได้เจ้า
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาที่บ้านลองไฮ
เจ้า
ตำบลแม่ใส่อำเภอเมืองพะเยานะครับก็ได้ร่วมพิธีเปิดกันแล้วก็ปล่อยขบวนรถกันยาวเหยียด
อืม
แล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกจากเจ้าที่จราจรของสถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยาจัดเส้นทางรถ
อืม
เลี่ยงไปข้างทางไปเส้นทางอย่างดีฮะก็สะดวกสบายนะครับก็สำเร็จด้วยดีหลังจากนั้นเราก็ได้เดินทางไปด้วยกันนะครับไปเยี่ยมชมการ
ค่ะ <chuckles> เจ้าเจ้า เออ
ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่โรงผลิตปุ๋ยของอบจ.ซึ่งได้เล่าให้ฟังหลายครั้งแล้วว่ามีเครื่องอีว่าที่ว่านะครับก็ทุกคนไปหันการทำงานแล้วก็มีความพึงพอใจกันนะว่าโอ้โอ้มันทำได้แต่เฮ้ยนะแล้วก็ตั้งแต่เราเริ่มเดินเครื่องมา
มีเครื่อง อีว่าเจ้า เป็นได้ได้ ค่ะ <chuckles> เจ้า
ตามที่ได้เล่าให้ฟังเขาก่อนตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาจนถึงวันที่สิบสี่ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ปรากฏว่าเราสามารถผลิตเป็นปุ๋ยได้แล้วถึงร้อยกว่าตัน้
โอ เจ้าโอ้
ร้อยกว่าตันหลายเป็นประมาณสิ
ค่ะ
สิบกว่ากล่อง
ค่ะ
นะครับแต่ละวันก็ผลิตได้ประมาณบัดต่ำกว่าสิบตันโดยผลิตจากผักตบชวาในกว้านพะเยา
เจ้าเจ้า
ที่ได้ขนกันขึ้นไปทั้งหน่วยงานขนทั้งชาวบ้านเอาไปส่งเขาพ่อง
อืม
แล้วก็เป็นเฟืองข้าวพ่องเป็นเปลือกข้าวโพดแก่นข้าวโพดที่เอาลุกอันตังบ้านทำตังหนองลมดอกคำใต้ขนกันมานะครับ
ค่ะ ป่ง โอ้
แล้วก็บางส่วนก็มีขยะเล็กน้อยขยะอินทรีย์ที่ว่าเอามาทดลองใส่กันก็มันก็เข้ากระบวนการมีการ
ผลิต
บดให้ย่อย
ที่ท่านผู้ว่าเราเราฟัง
ให้สลายก่อนแล้วก็ขึ้นใส่พานแล้วก็ไปเข้าไอ้ตู้อีว่าที่ว่านะ
เจ้า เจ้า ค่ะ
มันก็จะไปปั่นไปมักไปอบให้แห้งย่อยออกมา
โอ้
เราใส่พานกับลำเลียงออกมาแล้วก็มากองอยู่ลาน
อ๋อ
แล้วเราก็ไปผึ่งไว้แล้วเสร็จแล้วก็ทางท่านผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยาท่านก็ได้มอบหมายให้น้องๆทหาร
เจ้า
วันละสิบคนไปช่วยกัน
ไปเจ
บรรจุใส่ถุง
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับก็ถ้าหน่วยงานไหนหรือพี่น้องชาวบ้านเอาขยะไปส่งเอาวัชพืชที่เป็นวัตถุดิบบ่ว่าจะเป็นผักตบชวาเศษหญ้าเศษไม้อย่างกิ่งไม้ใบหญ้าอย่างเอาไปส่งนะครับก็เอาปุ๋ยกลับไปเลยแลกกัน
เจ้า อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ อ๋อแลกกัน
นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ได้ได้ดำเนินการกันอย่างนี้นะฮะคนที่เอาอีแตนขนไปส่งแล้วก็ได้ปุ๋ยต่างกลับบ้านไปนะฮะก็ไปใส่นาใส่สวนใส่ข้าวไม้ได้เลย
อ๋อ อืมอาหารอืม เจ้า
นะครับอันนี้ก็ประหยัดรายจ่ายเป็นการคืนความสุข ให้
อย่างหนึ่ง <chuckles>
ชาวนาให้พี่น้องเกษตรกร
เจ้า
นะครับเราก็ได้ทำกันแล้วก็มีทั้งสื่อมวลชนทั้งวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ก็ได้ให้ความสนใจนะฮะ
ค่ะจ่าย
ไป สังเกตการณ์ก็แล้วก็นำเสนอภาพข่าวผมคิดว่าจังหวัดพะเยาเรามีโอกาสในเรื่องเหล่านี้เราก็ถือว่าโชคดีที่ทุกคนเข้าใจทุกฝ่ายเข้าใจแล้วก็ร่วมมือกัน
อืม อืม ค่ะ
ถ้าจังหวัดอื่นเพิ่นไม่ได้ทำอย่างนี้เพราะว่าเปิ้นมีเครื่องมือเหมือนเรา
โอ้ถ้าเรามีเป็นประจำในไทยเข้าทานเนาะท่านผู้ว่าเนาะ
ครับเครื่องมือนี้มีเครื่องเดียวในทวีปเอเชียอย่างที่เราฟังนะอย่าว่าในประเทศไทยในทวีปเอเชียก็ยังมี
เจ้า เอเชียเลยค่ะ
หลายที่เพิ่นฮู้ว่าที่พะเยามีเพิ่นใครได้ก็ยังยังบ่ได้ไปเพราะนั้นของเฮานี่จะอยู่ตรงนี้ประมาณจนถึงเดือนธันวาคม
ค่ะ อ๋อ เป็นโอกาสทองของเรา
เพื่อที่จะทำปุ๋ยถวายในหลวงห้าธันวาที่จะถึงนี้นะครับบ่ต่ำกว่าสามร้อยตันแต่นี้ก็ได้ร้อยก็ร้อยกว่าตันแล้วมันก็คงใกล้เคียงแล้วทำเดือนสองเดือนไว้นี่คงได้นะฮะ
อ๋อเจ้าเจ้า อืม ค่ะ เจ้า ค่ะ เจ้า
เพราะนั้นก็ขอเชิญชวนท่านใดที่สนใจลองไปแอ่วไปพ้อไปเยี่ยมไปชมสิบปากว่าบ่เต้าทหารอย่างนี้ว่าอยากให้ไปฮู้ไปหันกันจะได้เข้าใจว่า
ค่ะ
วัชพืชที่มันมีประโยชน์ขยะที่เฮารังเกียจกันเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าสามารถจัดการให้ดีนะมันเอาไปใช้ประโยชน์เอาไปเปลี่ยนปุ๋ยได้เอาไปเข้าไอ้โรงงานของอบจ.พะเยาที่บ้านลองไฮเนี่ยแล้วก็ผลิตปุ๋ยนะครับแล้วก็เฮาก็เอาปุ๋ยกลับไปใช้ประโยชน์นะครับตอนนี้ก็มีหลายคนได้แวะเวียนไปดูไป
อ๋อ ค่ะ อืม เจ้า อืม
ส่งกันนะครับก็หันประโยชน์แล้วก็คงจะได้ขยายผลแต่เสียดายว่าเครื่องนี้อาจจะอยู่กับเรา
ค่ะ ประเมิน
ได้ประมาณสักสามเดือน
อืม
นะครับแต่ว่าในอนาคตก็เป็นเรื่องที่ต้องดูนโยบาย
ค่ะ
ดังระดับสูงว่าเพิ่นจะ ให้ความสำคัญจะให้การสนับสนุนได้อย่างไรเพราะว่าเครื่องนี้มันมีในประเทศไทยนะ
อ๋อ
ครับจะมาทดลองที่จังหวัดพะเยา
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคดีของจังหวัดพะเยาที่ได้รับ เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่นี้มาใช้งานในการแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ต่อปัญหาสามเรื่องหนึ่งกำจัดผักตบชวาวัชพืชต่างๆสองสามารถกำจัดขยะชุมชนที่เป็นขยะอินทรีย์สามวัชพืชต่างๆไม่ว่าจะเป็นเปลือกข้าวโพดซังข้าวโพดฟางกิ่งไม้ใบหญ้าแห้งทั้งหลายที่มักจะเผาอ่ะ
หนึ่ง เจ้าสอง ค่ะ ลด <chuckles>
อันนี้ก็บ่ต้องเผาละเพราะนั้นแถมหน้าแล้งที่ถึงนี่
เจ้า ค่ะ
ก็จะลดลงไปเรื่องเรื่องหมอกควันเรื่องการเผานะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างน้อยสามเรื่องอย่างที่ว่าครับ
ค่ะ อืม เจ้า มาต่อกันที่โครงการสินเชื่อตะกี้เจ้าท่านผู้ว่าเจ้าเป็นได้เจ้า
ครับ เรื่องนี้ก็เป็นนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร
อ๋อ
นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการทำนาเรื่องของการทำนารัฐบาลนี่เพิ่นประกาศชัดเจนแล้วเนาะว่าเพิ่นจะบ่มีนโยบายประชานิยม
ค่ะ อ๋อ บ่ฮื้อ เจ้า
เรื่องของการจำนำเข้าประกันราคาบ่มีแต่ว่าเพิ่นจะช่วยโดยวิธีอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ามี
มาตรการในการสนับสนุนแหล่งเงินทุนนะครับลดดอกเบี้ยเงินกู้
อ๋อ
โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมเข้า
ค่ะ
นะครับและสร้างมูลค่าเชื่อมโยงการตลาดอย่างต่างๆเนี่ยก็ได้มีการคำสั่งจากกระทรวงเกษตรตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดขึ้นมานะครับมีผู้ว่าเป็นประธานแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำทำหลายท่านเช่นเกษตรสหกรณ์จังหวัดเนี่ยเป็นรองประธานผู้ในการธกสจังหวัดหัวหน้าตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดเกษตรจังหวัดเป็นอนุกรรมการโดยมีสหกรณ์จังหวัดเป็นกรรมการเลขานะครับแล้วก็มีนักวิชาการสหกรณ์แล้วก็เจ้าที่ธกสจังหวัดเป็นผู้ช่วยอันนี้ก็จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ร่วมกัน เจ็ดแปด คนที่จะช่วยดูแลในเรื่องของการให้สินเชื่อ กับสถาบันของเกษตรกรหรือกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ
เจ้า
นะครับจากทางรัฐบาลตามนโยบายเนี่ยเอามาซื้อเข้านะครับเพื่อรวบรวมแล้วก็ซื้อแล้วก็เอาไปแปรรูปอย่างนี้นะครับก็เราก็ได้ประชุมคณะกรรมการเพื่อที่จะวางแนวทางในการที่จะ
ค่ะ
ไปดำเนินการตามโครงการซึ่งก็
อืม
มีสหกรณ์ประมาณ สิบแห่งนะฮะที่สิบเอ็ดแห่งแต่ได้มีการตรวจสอบแล้วก็คงจะได้สักแปดแห่งที่อยู่ในหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะครับ
เจ้า อ๋อ ค่ะ ๆ
ที่จะเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้อันนี้รายละเอียดต่างๆพี่น้องชาวนาเกษตรกรท่านใดสนใจก็สอบถามจากทางหน่วยงานสหกรณ์อำเภอนะครับหรือว่าทางธกสทุกสาขาได้นะครับเพราะว่าเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรงเรื่องนี้นะครับก็เป็นนโยบายเร่งด่วนที่ทางรัฐบาลกำลังดำเนินการโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีกแถมเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนบอกกล่าวในที่นี้ก็คือเรื่องการขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ อืม เจ้า อ๋อ
ที่รัฐบาลเพิ่นประกาศจะมีเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนา หนึ่งไร่ หนึ่งพัน บาทเนี่ย
ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ยนะเจ้าล่ะ
อ่าแล้วก็บ่เกินคนละสิบห้าไร่ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน
เจ้า
อันนี้ทางเกษตรเพิ่นก็ได้มีการขึ้นทะเบียนไปส่วนหนึ่งแล้วก็จะต้องมีการตรวจสอบกัน
เจ้า อ๋อ
นะครับดังนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับให้ทำให้ถูกต้องตรงไปตรงมา
เจ้า
อย่าไป ทำอย่างที่มันหมดโปร่งใสตรงไปตรงมาหรือไปสวมสิทธิ์สวมตัวกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหา
อืม เจ้า
การทุจริตแล้วก็จะมีความผิดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็เปิ้นตั้ง ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานคณะทำงานมีกรรมการมีผู้ทรงวุฒิหมู่บ้านมีอาสาเกษตรหมู่ในหมู่บ้านเนี่ยเป็นเลขาก็บอกได้เลยว่าขณะนี้
อ๋อ
สำนักงานคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐหรือปปทเนี่ยเปิ้นส่งเจ้าหน้าที่มาแล้ว
ปปช ปปท อ๋อ
มาประสานงานกับทางจังหวัด
เจ้า
พะเยานะครับกับทางสำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยาที่จะต้องหามาตรการในการป้องกันไม่ให้มีการทุจริต
<chuckles>
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุจริตแล้วคนที่มีเป็นผู้สำรวจเป็นผู้รับรองอย่างทั้งหลายเนี่ยจะจะมีความผิด
เจ้า โดน โอ
เพราะฉะนั้นจะไป้ทำไปเล่นเนอะบ้านเฮา
เจ้าเจ้า
นะครับเรื่องอันนี้ก็ฝากเตือนกันไว้เนาะ
ค่ะ
ถ้าทำไปตรงไปตรงมาก็มีปัญหาแต่ถ้าทำแบบซื่อสัตย์กันเนี่ยก็มีเรื่องมีราวกันก็เดี๋ยวจะเป็นเรื่องติดคุกติดตารางกันนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเราจะมีการตรวจสอบซ้ำที่มีการขึ้นทะเบียนแล้วเพราะว่าบางรายเนี่ยก็
อืม อืม ค่ะ
บางพื้นที่อาจจะไม่ใช่บ้านเรามันมีกระแสข่าวว่าบางที
ที่อื่น
เจ้าของที่นาพอโหรัฐบาลจะช่วยให้รับปันความจริงเปิ้นอยากจะให้คนทำนา
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าตัวเก่าบ่ได้ยนาเอานาให้คนอื่นเจ้า
อย่าง นี่ใช่ๆๆ ใช่
อยากจะเอาตัวเองนะ
ๆๆ อ๋อ <chuckles>
นะก็จะมีปัญหาหรือบางบางคนก็อาจจะเอาชื่อคนอื่นมาใส่อย่างเนี้ย
เจ้าแม่น อืม
อันนี้ก็ระวังไว้นะฮะถ้าบัตรทำตรงไปตรงมานี่ก็มีปัญหาแน่นอน
ค่ะ ค่ะ โอ
แล้วก็จะเป็นความผิดตามกฎหมายเพราะนั้นอย่าไปทำเลยนะครับอันนี้ก็ได้มีการประชุมวางแนวทางมาตรการกันไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็จะทำให้เกิดความเรียบร้อยให้ดีที่สุดตามนโยบายรัฐบาลครับ
้ เจ้า ค่ะ ค่ะ เปิ้นต้องการให้คนตียะเนาะท่านเนาะ
ครับครับ
อย่างเราเป็นเจ้าของที่นาบางทีเราบ่ได้ยะ
ก็ก็อย่าไปเอาเลยอย่าแค่ได้เลยมันมันไม่ใช่สิทธิของเขานะฮะ
อ๋อยังซะ <chuckles> เจ้า
เขาทำกันตรงไปตรงมาดีกว่านะครับอย่าไปแค่ขี้โลภแค่ได้เพิ่นนะฮะอย่าเดือดร้อนคนอื่นนะครับเดือดร้อนต่อเก่าด้วย
เจ้า เจ้า ค่ะ วันนี้ช่วงท้ายของรายการผู้ว่าพบประชาชนประจำสัปดาห์นี้ท่านผู้ว่ามีอย่างที่จะฝากหมู่เฮาของเจ้าท่านเจ้า
ครับกตะกี้ คุณสุดาอู้ถึงอากาศหนาวเนาะก็ช่วงนี้ก็ต้องติดตามข่าวสารในเรื่องอุตุนิยมวิทยานะครับเรามาระวังแล้วก็เมื่อวันก่อนก็เริ่มมีปัญหาไฟไหม้บ้านที่ตำบลแม่กาสองหลังนะครับเพราะฉะนั้นอากาศหนาวมันจะมาพร้อมกับความแห้งแล้งนะครับเพราะฉะนั้นก็ฟืนไฟต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพอนามัยกันเรื่องของการช่วยเหลือเครื่องห่มกันหนาวอย่างต่างเนี่ยผมอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้รับการช่วยเหลือหรือว่ามีผ้าห่มเก่าอยู่แล้วเนี่ยก็พยายามช่วยตัวเองหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าพอถึงหน้าหนาวก็จะรอเอาผ้าห่มใหม่ตลอดนะฮะผ้าห่มเก่าคงเต็มตู้เต็มบ้านนะนะ
ค่ะ เจ้า มาซักค่ะ
เอามาผึ่งแดดตากแดดทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้ก็จะได้ลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องงบประมาณของแผ่นดินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเองนะครับอันนี้ก็ฝากกันไว้แต่ว่าถ้าบ่บ่พอแท้ๆอย่างไรก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วของอบตเทศบาลของทั้งจังหวัดอำเภอก็จะดูแลกันนะครับรวมทั้งองค์กรสาธารณกุศลต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเหล่ากาชาดจังหวัดทั้ง
อืม เจ้า เจ้า ค่ะ
มูลนิธิต่างๆเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็พยายามดูแลช่วยเหลือตนเองนะครับแล้วก็ดูแลสุขภาพของตนเองครับ
เจ้าขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเจ้าคือท่านผู้ว่าชูชาติกลาแปงที่ท่านได้มาเล่าเรื่องราวที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้เฮาคนพะเยาได้ติดตามมาฟังกันเวลาโมเจ้าสมัยตามรัวสุดาวดูงามเพราะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจะต้องลาท่านฟังกันไปก่อนสัปดาห์หน้านะเจ้าปีกมาปากันไหมเจ้าวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้ว่าเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับขอบคุณครับ